สวัสดีครับ สวัสดีซีทุกท่านครับผม วันนี้มารับงานครับ รับงานถมที่ ประมาณกี่เที่ยวตา 1,000 เที่ยว
โอ้เต็มนี่แหละคอยดูบอกไม่ถูก
ฮะ เนาะ
ได้หลายเที่ยวอยู่พี่ อายุ
งบประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้ตาพูดเท่าไหร่นะ
500,000 500,000
500,000 โอ้ นี่ครับ อันนี้ลูกสาวเจ้าของที่นะครับนี่ ร้านวะ เดี๋ยวยกให้ เดี๋ยวยกให้ ก็เราจะถมที่ตรงนี้ครับ เต็มหมดเลยครับ แต่ว่าเขาอยากได้บ่อเล็กๆไว้ครับ สูบน้ำออกแล้วให้ผมขุดเลยครับพี่น้อง โอ้ย มันก็เละปันโจกเลยครับนี่ สูบน้ำออกเมื่อวานครับ ให้ผมขุดวันนี้ดูอะ ผมทำให้ได้แค่นี้ก็ถือว่าแก้วแล้วครับนี่ ก็ถมระดับนู้นนะครับ นู่นครับ ระดับคนยืนสูงกว่าลาดยางครับ สูงกว่าลาดยาง นู่นเลยครับ ยาวไปนู่น เดี๋ยวผมให้ดู ยาวไปนู่นครับ ถึงคันนานู่นแหละ ก็สูงกว่าลาดยางครับ เขากะไว้ประมาณ เจ้าของที่ ตั้งไว้ประมาณ1,000 เที่ยวนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะถึงหรอก ความสูงประมาณ2 เมตรครับ2 เมตร 2 เมตร 10 2 เมตร 20ครับ เนื้อที่ประมาณ2 ไร่ครับ2 ไร่ สูง2 เมตร 20นี่ เดี๋ยวเพิ่งเอาไมคโครมาเคลียร์ลิงก์หน้างานเสร็จครับ มาขุดตอขุดไร่ออกเขาก็จ้างเป็นชั่วโมงครับอยู่นี่ จ้างเป็นชั่วโมงก็ถือว่าโอเคครับ เอาเดี๋ยวเราจะ วันนี้ขุด บ่อเก่าก็ได้ปลาไหลเลยครับ ได้ปลาไหลไปประมาณ 4-5 ตัวครับ ได้ปลาไหลไป 4-5 ตัว เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตัวใหญ่ไหม ก็ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จเราก็ถึงจะ ย้ายรถไปที่ขุดครับ ย้ายรถไปที่ขุดแล้วก็วิ่งเลยครับ วิ่งงานเลยนี่ ก็เยอะพอสมควรนะครับนี่นู่นแหละเหมือนที่ผมบอก ยาว ก็ที่ดินที่กองไว้แบบนี้คือดินมันยังเปียกอยู่ครับ เราก็ถมไปเลย เดี๋ยวเราค่อยกลบทีหลังครับ จะบอกว่าเอาไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าระดับที่แกถมนี่คือนู่นครับ มันสูงครับนู่นระดับมันสูงก็ ถ้าเราตัดยอดมานี่ มันก็จะกลบดินพวกนี้พอดีครับนี่ ก็จะกลบดินพวกที่เรากองไว้พอดีครับ คือเสมอเลย สูงพอสมควรครับ ก็ เอา เดี๋ยวเราจะไปดูทีมงานว่า ได้อะไรกินข้าวครับวันนี้ นี่ครับ
ข่อยบ่เคยขายได้ปานไหน
ทีมงานก็ รอครับนี่ วันนี้ได้วันนี้จะบอกกรุงเทพไหมวันนี้ หูยัง นี่ ก็จอดรอทีมงาน จอดกันยาวๆครับ ก็เดี๋ยวรอกินข้าวเสร็จครับ ดู กับข้าวเที่ยงเราครับวันนี้
เอ๊ะไปเมืองบ่ดิ
ไป
หมอกอยู่นี่นะหมอก
โอ้ยแต่ท่านวะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไปท่านบ่เชี่ยเอ้ยไปจังโมง
เบิ่งอันนี้บ่แม่นปลาดุกเลยครับปลาไหลครับ ปลาไหลครับตัวใหญ่มากครับ
ในถังในถัง
ใส่ ได้ถังไหม
ในถังในรถในรถ
ไปยกถังมาเลย โอ้ย
เขาเสียงเขาเสียงเขายันเขาทายถือทาย
ตัวใหญ่มากครับ
สองนิ้วก็พอ ใส่ไงเขาดอก
อันนี้พ่อครัวประจำทีมงานเลยนี่
ไปไงออกทางไปโอ้ย
นี่ครับ
ไปไง
ดูครับปลาเอียนใหญ่ซัมปะคอครับนี่ ปลาไหลไหมใหญ่ซัมปะคอ
เบาเลย
เบิ่งว่า
ได้สามตัวนั่นดิ
โอ้ตัวใหญ่ได้หลายตัวอยู่เลย
อันนี้สาม ตัว
มันก็ได้กินหลายเลย
เนาะก็น้อยๆเนี่ย
โอ้เด้งราขายบ่
จับทุนตัวหน่อย
บ่แม่นเขาขวดน้อยมาแลกเอาบ่กูว่านี่ตัวใหญ่มีอยู่สองสามตัวพุ่นเด้
มันว่าแม่น
โคกเลย
มันคือบ่มีน้ำ
มันอยู่โดนๆต้องเอาไว้ใส่
น้ำมันใส่อีก
เดี๋ยว ให้มันกรอบๆหน่อย
แล้วมันสิพ่อจงให้พ่อหอยแรงบ่
เดี๋ยวอู้ตัวใหญ่แห้งครับ ฮะ เอาสุพรรณไม้ใส่งั้น
ซื้อน้ำมันเครื่อง กูดำแกอยากได้ครอบล้อแกว่ามันดูบ่ดีแกว่า
ไปกับหมูไปกับบ่บอกเว้ยจะได้ซื้อจระบีซื้อหยังมาเนาะเออ ไปมันก็ไปซื่อๆเนาะ แม่งมันก็ฮู้ว่ากูไปคำกูจะได้ซื้อมาบ่ฮู้ว่ามันเบิดอยู่กับ ใส่สมองเนี่ยเว้ย
ไปมึงเพื่อกัน
โอ้ ไปก็บัดไปซื่อๆไปบ่ซื้อหยังมาคือเก่าหั่นตัวมึง
รู้ไปแล้ว เอาเตาใส่ในต้นไม้
รอกินข้าวครับ
เครื่องขวด
ตรงนี้
หลายพูดเนาะ เอาอะไรไปเลยเนาะ
เฮ้ย
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิด กูว่ามึงแม่งกูจะกินท่านโมเนาะนี่
เฮ้ยโอ้
เจ็บเกี่ยวกับเบียร์เนาะ
เออกูยังจะปวดเขียวอยู่กล้วยเอ้ยว่ะกูยกกระทะแลนเลยเหรอวะ
เดี๋ยวยำป้อนเดี๋ยวยำป้อน
ตอนตับ
ใกล้สุกแล้วครับนี่
ตับใส่ตับไปก่อนใส่ตับก่อน
ใส่ตับครับ เบิ่ง
คนไกลกูยังแม่น
ดูดีๆนี่
แม่นตับ
ว่ามันปลาดุกกับนี่มันใหญ่แห้งครับเอียน2 ตัวโลครับ
แสดงว่าดูเดี๋ยวดิ้นพวกนี้กัน ยาได้ขี้ผม
ยาได้พี่จับกำ
มามามาคอมเมน
โอ้ใส่เสื้อแดงอีกว่ะ <laughs> คือกัน
กินย่างวะ
พอดีเลยเมียจะมาเอารวมหน้าปก โอ้คนเบิ่งดีนะมึง
นั่นพอดีเลยนั่น
บอล20,000
หือ
บอลพ่อบ่ย่าน
เฮ้ย
คนเบิ่ง20,000
เออคนเบิ่ง20,000เนาะไทยอยู่นั่นเนาะ
เอาตัวเทียนหนา
หีขอน้ำเลยหี
หืม
โอเล่เลยลงไงเดี๋ยว
หีหมูหีหมูขอน้ำเลย
เร็ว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 
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยอึ๊บ
อู้ มาเลยครับนี่วันนี้เอาน้องสาวมาด้วยครับ
อีกแล้วเนาะ
พี่ไส้หยังดำปะนี่เบิ่งน้องว่ะ โอ้คนละพอ
มาสั่งว่ะ
ใจเสือเลย วิ่งไป ต้องปิด โอ้ยเบิ่งที่เราเกี่ยว
ไปดูแล้ว โอ้เหลือ เยอะแยะเลย
มันลึกอยู่
โอ้ดินบักหลายเนาะ เออนี่ทำให้นี่เหรอนี่ทำให้นี่เหรอเพื่อนให้เลยนี่
โอ้อันนี้น้อยกว่าว่าหลายกว่านี้อีก
พาไปขุดสระก่อนที่ว่าซีซุแรงไง
มันลงนี่นะ เราว่าเราอยากได้ดินเราออกกอมันน่ะ
เดี๋ยวออกเบิดดิ มีคนลงบ่ในบ้านน่ะ
ละยางแรงมาพูด
หิว
ง่ายกว่านี้
ในบ้านมีคนลงบ่
อันนี้แล่นอย่างนี่
ง่ายเลย
มันแคบเหมือนกันนะ
แกสิเอาดินออกในบ้านเขาในบ้านนั่นเด้
เออแต่พูดถึงแต่ว่าเอาเข้าในบ้านเราเอาตัวนี้ไปเทหนาดิน
ที่ถึง
สระนั้นได้ประมาณ200 เที่ยว
เขาเอาไว้ลงที่สุกบ่ดีกว่าบ่
ทางเขา
เอาไว้เทบ้านที่สุกบ่ดีบ่
เออดีแล้ว
เอออลังมันมามีหมองเทอยู่
นั่น
เออ
มองละเที่ยวสองเที่ยวบ่
หมูอย่าว่าเถอะเว้ย หมอละเที่ยวท้องเที่ยวนี่แน่นาตีกันตายแหละ
มีแต่กูเลยตีกับแม่น
เกือบสุกแล้วครับนี่
ใส่งอนตัวเดี๋ยวหมูต้องหุ่น
เอาวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนหมอ เป็นครูโอ้ ครูลู
อาทิตย์วันอาทิตย์
ว่าอาทิตย์บ่มีวันจันทร์
เราคิดว่าวันอาทิตย์
โอ้
เอาไปถมเลย
สะน่ะเนาะขาโครงการน่ะ
ไปแจ้ง
เฮ้ยของตาเทลี่อยู่ไหนวะครับปู่เฮาแลนปีนั่นนะ
ติดของ
อู้ไก่แห้งเนาะ
เออมึงของมันลบกันเนาะ
โอ้วันนี้คือกันนี่นี่
บ่ตัวนี้มงลบมีอยู่
นี่แต่
เออ
มันเขาบ่ไปบ่เลิกซำนี่มั้ง
บ่เลิกซำนี้
ลูกเข้าไปในทุ่งนาอีกหนู
หอดคล้องเลยแล้ว
เบิ่งมึงสิเลย
หอดคล้องเลยนะ
หอดเอามองมากทู่หลอกปีนั้นเฮาไปจอดถากับตาแท้ไหม
มองกันนะ
มองเดียวกันเลย
ว่ามองกันนะ
เออมองนั้นเลยเอามองต้นย่างไหม
ที่ว่า เออ
นั่นแหละมองนั้นเลย
ปลาปลา
นั่นแหละ
แต่เบิ่งในทุ่งนามันสิออกมา
แต่ว่าเบิ่งกับบ่ไกลเด้
คานะ
ฮะ
นึกลองเบิ่งว่า
บ่ค่อยว่าหนืดเด้หมองนั้น
ก็ดินแบบเดียว
เพราะว่าหญ้ามันยังเขียวอยู่ แต่มันแห้งอยู่เด้อมึงแต่ว่าให้หน้ามันใหญ่
จองสายจองกูจะเล่นในหมู่บัดนี้นี่
โอ้ยปูดำเบิดซิดคันนี้ไปบ่ได้ดอกคันขาวนี่
จวด
คันขาวกันแน่ย่านแต่ไม่โคแล้วย่างมาอยู่สีชมพูแล้ว
โอ้รถเจ้ายางมันน้อย
จมหายหมด
เจ้าบ่เปลี่ยนยางใหม่ไหม
จมหายหมด
พอจะไปเปลี่ยนท่อคือหมูอยู่บ่แห้งเลย
กินบ่นี่
เขาได้ท่อมามีแต่คันนี้แห้งเลย
กินบ่เอียน
นั่นว่าดินเมื่อวานดินชลายโพดนะ
หวาย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เสียงว่าจะบ่ได้โอกาสดังแปดเลยว่าโอ้
ก็กับข้าวก็เสร็จแล้วครับเลยวันนี้
โอ้ขี้โจ้ว่าน้ำออก
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ย บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ
แก้วแก้ว
สวัสดีครับอู้ดูอ่ะ
หมูน้ำใส่หมู
แต่มัน
บอกเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินไม่กินน้ำมาอยากน้องกันเด้อต่อโดมเด้อบอมมันหอน
เอาซิม